นนวิทย์
ยิงลองดูลูกนี้ ออกหลังไป นี่ถ้าทีมบีไม่แชมป์วันนี้ไม่ชนะแมตช์นี้นี่พี่บิ๊กเตรียมสั่งลาเด็กๆได้เลยฮะเดี๋ยวออก
บอกว่าโดนแดงเอ้ยนอกเกมโดนแดงนะครับบอก
พี่ภาคที่ ลึกมาเอาพี่เวชนชนเสาหรือติดเซฟก็ไม่รู้ฮะคุณศิลป์บอกเตะมุม ตัดเข้าไปตรงนี้โอ้ยแล้วส่งตรงนี้ติด โอ้ยสี่ต่อสองสี่ต่อสองพี่พี่พี่ตุ้มยิงโอ้ อ๋อเมื่อกี้ไม่ใช่พี่ตุ้ม เดินมา พี่น็อตติด พี่บอลเอาลงได้ เล่นกับพี่รุธ พี่รุธให้พี่ผี จะไปเอง ออกข้างยิงลูกนี้เรียบร้อย เอออยู่ยากแล้วนะผู้ตัดสินรับมาเยอะนะทีมเอโดนนำนี่อยู่ยากครับผู้ตัดสิน พี่โดพี่โดหมุนนี่ฮะรับมาเยอะโอ้ย ชนเสาอะ ย้อนกลับไปให้พี่เต้ พี่เต้มาที่ พี่แนทพี่โยง หลอกเก่งอุ้ยบอลมันโดนไม่ดีอะ
ขุดดินหรือเปล่า
คนดินนะมันเบาอะ ไปนะฮะตอนนี้ไม่ใช่แค่ผู้ตัดสินแล้วน้องดอมก็ต้องร้อนรนเหมือนกันยิงลูกนี้ หมุนหมุนพี่โดเข้าขวาซ้ายซ้ายก็ยิงมงเรียบร้อยเอ้ย มาแล้วใจชื้นแล้วฮะตอนนี้
เข้าไปแบบงง
กลับคืนสู่เกมฮะ
รถคิมก็ดี
แต่ยิงไกลยังไม่ได้ฮะพี่โหดพาบอลมา พี่บอลออกสักไกลเลยอยู่ที่พี่รุธ ยิงข้ามไป โอ้แล้วบอลหลังนั้นอีกสองลูกฮะ เอาเก็บบอลหน่อยครับ บอลอยู่ที่พี่เต้ ลองเตะลึกๆมาดูจะชิงเหลี่ยมจังหวะตรงนี้โดนพี่ตุ้มเกียร์ไม่ได้ พี่บอลพี่บอลพี่บอลยิงเรียบร้อย โอ้โหมาแล้วฮะ สองประตูต่อหนึ่งฮะขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งสำหรับพี่พี่แปดห้าบี
ไม่เห็นช็อตตรงตะข่ายเลยค่ะ
โอ้ระวังกันด้วยนะสนามมันลื่นนะ อยู่ที่พี่รุธพี่รุธมองหาพี่นรุธถึงด้วยจับได้หนึ่งทีมันยาวไปนิดนึงพี่ดอนพี่บอลสกัดพี่บอลพี่บอลมันอยู่ที่บอลยิงลูกนี้เรียบร้อย หมดเวลาการแข่งขันนะสกอร์จบไปที่สามประตูต่อหนึ่ง